นุ้ยไม่ชวนลุงแก้วหลายเดือนแล้ว ลุงแก้วยังบายดีนะ เออ บายดีพันนั้นแหละ บายก็บายพันนั้นแหละ ที่บายเหมือนแต่แรกไม่ได้แล้ว เหมือนแต่แรกแต่ไหนลุงแก้ว แรกสมัยประยุทธ์ไม่เป็นนายก กูบายหวานี้ลุย ถึงพอประยุทธ์เป็นนายกพันพรือแต่ลุงแก้วไม่บายเหรอ เงินทองฝืดเคือง โอ้ เออ ถึงโควิดมาหนำซ้ำเข้าไปแล้ว ถึงไม่บาย เออ ถึงมึงนั้นยังอยู่กลางวัดเจดีย์เหมือนเดิมมาแล้วนะ ครับ ที่ย้ายไปไหนอยู่ นุ้ยอยู่ตรงนั้นแหละ พ่อแม่ปู่ย่าตายายอยู่ตรงนั้นเพ นุ้ยก็อยู่ตรงนั้น ไม่ได้ไปไหนแหละ เออ เป็นเด็กดีมั่งแล้วไหม นี่โลซามั่งแล้วไหม นุ้ยก็เหมือนเดิมมันเนี่ย อ๋อ ถึงหว่างนี้วัดเจดีย์คนมากไหมก้อย โอ้ หว่างนี้ไม่มีคนเลยลุงแก้วเออ เพราะว่าเขาปิดวัด ถึงไอ้หมูขายไก่ก็น่าเอ็นดูเลย ขายไก่ ขายลูกทัด ไม่มีใครซื้อเลยลุงแก้ว ไก่กลางถนนนั่น เออ ไก่ซื้อ ไก่ทำกับปูน กินไม่ได้ มันไม่มีใจไก่ต้มนี่นะ เออ ถึงมึงนั้นเหรียญยังมั่งไหมก้อย ไก่เหรียญวันก่อนนั้น ปล่อยหมดแล้ว รุ่นแซงโค้งแซงคิวก็ปล่อยหมด ปล่อยไม่เหลือแล้ว ปล่อยหมดชาติแล้ว เออ นะ ลุงแก้วไม่ต้องถาม ไม่มีแล้ว ผมอยู่ที่ข้างวัดเจดีย์แหละ ถึงลุงแก้วรู้ไหม ผมมีถามไหรลุงแก้ว ไอ้ไร ถามแล้วกูตอบได้แล้วกูตอบแล้ว กูวนคนแต่แรกคนแก่ กับมึงนั้นกูได้เปยแล้ว เออ กูรักไอ้ก้อย เออ กับมึง ครับ เออ ถามเลย พระที่เขาพาไปสวดศพมัน ลุงแก้วว่าเขาเรียกพระอะไรอยู่ พระสงฆ์องค์ข้าเจ้าเลย เออ พาไปสวดศพ ที่พระที่พาไปสวดกุศลธรรมาน พระอะไรอยู่ พระสงฆ์องค์ข้าเจ้า ที่นุ้ยว่าไม่ใช่ อ๋อ แล้วพระอะไรอ่ะ นุ้ยว่าพระไปรับไปส่ง พันพรือเล่า พระสงฆ์แหละ ไม่ใช่ส่งอย่างเดียว ทั้งไปรับไปส่งกัน แกไม่ใช่มาเองนะ เวลาที่พามาสวดถึงก็ต้องไปรับก่อนเลย พอไปรับเสร็จแล้วถึงนี่ต้องพาไปส่งแล้วลุงแก้ว แต่ว่าก่อนที่เอาไปส่งนั้น ต้องใส่ซองให้ก่อนนั่น ต้องซื้อน้ำส้มให้กินแล้วถึงใส่ซองให้ก่อน ใส่ซองให้เสร็จถึงก็ไปส่งเลย แต่ว่าก่อนไปส่งนั้นไปรับไปส่งเลย โอ้ พระไรวะ ไปรับไปส่ง โอ้ หรอยจริง มึงคิดไรเมลอเมลอ โอ้ ไม่จริงอันนี้ลุงแก้ว ถึงทีนี้พอพระแกไปถึงวัด ถึงลุงแก้วเรียกพระไรแล้ว ก็พระเหมือนเดิมมันแหละ ไปวัดก็พระสงฆ์แล้ววันแหละ โอ้ สงฆ์ไหรนักว่าไปวัดแล้วก็เรียกพระธรรม ไหนพระธรรมพรือ อู้กันไปถึงวัดแล้วเรียกพระสงฆ์ไหรนักเหรอ สงฆ์ท่านแล้ว เขาเรียกพระธรรมเลย พอพระไปกวาดวัด ถึงก็เรียกพระธรรม โอ้ แต่ตอนกวาดวัดเรียกพระธรรม ครับ แต่ถ้าไม่กวาดอะ พระนอน โอ้ พระขี้คร้านพระนอน ถ้าพระไม่ขี้คร้าน ก็พระธรรมเลยลุงแก้ว โอ้ พระกวาดหญ้าแล้วพันนั้น พระธรรม โอ้ หรอยจริง มึงจัดเจนจริง นี่นุ้ยแหลงจริงนั่นแหละ เดี๋ยวนินทาพระไปใหญ่ เห็นบาปตายโหงแล้ว นุ้ยไม่กลัวนี่กับบาป กลัวก็ไม่กลัวหรอก นุ้ยเลี้ยงแพะไว้หลายตัวแล้ว เลี้ยงไว้รับบาป โอ้ ไปนู่นแล้ว หรอยจริง มึงชัดเจน เลี้ยงแพะไว้รับบาปเลยนะ ถึงลุงแก้วว่า พระอะไรที่จูบผู้หญิงได้อะ พระจูบคนหญิงเนาะ ครับ โอ้ อาบัติตายโหง ปาราชิกจับสึกเลย แล้วพระจีบคนหญิงกัน ไม่มี พระจีบหญิงไม่ได้ พระจูบคนหญิงไม่ได้ ผิดกฎ อาบัติ ถึงนุ้ยถามลุงแก้วแล้วว่าพระอะไรจูบคนหญิงได้ ทำลุงจุงจิงก็ได้ พันพรือล่ะลุงจุงจิง โอ้ พระเอาพันนั้นกันกับคนหญิง ครับ ไม่ใช่แล้ว มึงเกลอแล้ว เอาได้ พระอะไรทำพันนั้นไม่ได้ พระเอก โอ้ พระเอกนะ ครับ พระเอกกันทำได้เลยลุงแก้ว เออ ถ้าพระเอกกันได้แหละ ถ้าพระเอกกูไม่เถียง กูไม่เถียง กูไม่เถียง เออ ชัดเจน มึงชัดเจน ชัดเจน ถูกต้อง เออ ถึงนุ้ยถามลุงแก้วเลย ถามมา ถามมา กูตอบว่าได้ ได้ไปกับมึงอัน ไอ้ไก่ เออ นุ้ยถามว่าพระอะไรกินข้าวกลางคืน ไม่มี ลำผิดกฎเหมือนกันแหละ เออ แต่ว่าน้อยหวาพระจูบหญิง พระกินกลางคืนไม่มี กินไม่ได้ก็ไม่ให้ฉันพระกลางคืนนั้น เออ เลยเที่ยงไปแล้วไม่ได้แล้ว มีพระฉันกลางคืนนะลุงแก้วเอ้ย ไหนลุงแก้วทายทีว่าพระที่ฉันกลางคืนนั้นพระอะไร พระเอกแล้วอันแหละ ไม่ใช่ แล้วพระอะไรแล้วฉันกลางคืน พระเนือย โอ้ พระเนือย เออ เนยก็ไม่ฉันกลางคืนนะ เออ อาบัติ อาบัติปะได้ สังฆาทิเสสไปได้ไปนู่นแล้วกูว่า เออ ไปได้ชิกชิกไอ้ มันพอแล้วตา เวรกรรมแล้วนั่น <laughs> ถึงลุงแก้วว่า พระโกนหัวก็ไปเลย โกนก็ไม่อิดเลย ผิด โกนหัวกับโกนคิ้ว โอ้ เออ มึงเนี่ยมันฉลาดหลายเรื่อง ถึงลุงแก้วว่า พระไรนั่งโก่งๆ พระนั่งกี่ ผิด พ่อท่านคูณ โอ้ ถึงนุ้ยที่ถามลุงแก้วว่า พ่อท่านคูณนั่นแกนั่งโก่งๆ ทำไร เป็นรัดดวงมึง โอ้ ตกลงว่าที่แกนั่งโก่งๆ นี่แกเป็นรัดดวง เออ พันนั้นแล้ว